สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internewsนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีการรายงานข่าวนะครับว่ากระทรวงกลาโหมของญี่ปุ่นนั้นได้ออกแถลงการณ์เมื่อวันที่ 13 กันยายน 2567 นะครับว่าเครื่องบินทิ้งระเบิดพิสัยทำการระยะไกลตู 142 ลำหนึ่งของกองทัพอากาศรัสเซียบินลาดตระเวนเกือบรอบทั้งเกาะญี่ปุ่นเป็นเวลานานหลายชั่วโมงเมื่อวันที่ 12 กันยายน 2567 ที่ผ่านมา ทั้งนี้เครื่องบินลำดังกล่าวไม่ได้ละเมิดน่านฟ้าของญี่ปุ่นและเน้นวนเวียนอยู่เหนือบริเวณซึ่งเป็นพื้นที่พิพาทระหว่างญี่ปุ่นกับรัสเซียขณะที่กองกำลังป้องกันตนเองหรือว่า SDF ได้มีการดำเนินการตามขั้นตอนโดยนับเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี 2562 ที่มีการพบเห็นอากาศยานทางทหารของรัสเซียในพื้นที่บริเวณดังกล่าวสำหรับกองทัพรัสเซียและกองทัพเรือจีนจัดการซ้อมรบทางทะเลครั้งใหญ่ร่วมกันในเขตน่านน้ำสากลของทะเลญี่ปุ่นเมื่อช่วงต้นสัปดาห์นี้และเป็นการซ้อมรบขนาดใหญ่ที่สุดในรอบ 30 ปีด้วยกันตามแผนการยกระดับความร่วมมือทางทหารระหว่างทั้งสองประเทศความเคลื่อนไหวนี้ก็น่าสนใจทีเดียวนะครับเพราะว่าที่ผ่านมานั้นญี่ปุ่นเองนั้นก็มีการดำเนินมาตรการต่างๆที่เข้าด้วยกับชาติตะวันตกที่นำโดยสหรัฐอเมริกาในการเล่นงานรัสเซียนะครับจากกรณีที่รัสเซียนั้นได้มีการเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนและที่ผ่านมานั้นข้อพิพาทระหว่างทางด้านรัสเซียกับญี่ปุ่นนั้นก็มีมาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในการทำมาค้าขายระหว่างกันซึ่งรัสเซียเองนั้นก็มีการตอบโต้ทางญี่ปุ่นโดยเฉพาะเรื่องของการส่งออกก๊าซธรรมชาติให้กับญี่ปุ่น ความเคลื่อนไหวเหล่านี้จึงเป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าที่ผ่านมานั้นรัสเซียไม่เคยใช้เครื่องบินนะครับหรือว่าอากาศยานทางทหารนั้นเข้ามาบินวนเวียนในพื้นที่น่านฟ้าที่ใกล้กับประเทศญี่ปุ่นนะครับแต่ว่ารัสเซียกับญี่ปุ่นนั้นก็มีข้อพิพาทในส่วนของหมู่เกาะคูริลและก็ที่ญี่ปุ่นเรียกว่าเกาะเซนกากุมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่2ดังนั้นเรื่องราวเหล่านี้หลายฝ่ายจึงจับตามองว่านี่เป็นความเคลื่อนไหวในการเผชิญหน้าทางอากาศระหว่างทางด้านญี่ปุ่นกับรัสเซียอีกครั้งหนึ่งซึ่งมันอาจจะนำพาไปสู่เรื่องของการบานปลายสู่การเผชิญหน้าในระดับที่ใหญ่ขึ้นกว่านี้ นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่องTHA Internewsนั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องTHA Internewsในทุกๆวันนั้นเรามีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนั้นได้ติดตามรับชมกันแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างประเทศการเมืองระหว่างประเทศรวมถึงสถานการณ์โลกที่สำคัญและสถานการณ์เรื่องของเศรษฐกิจระดับโลกที่คุณผู้ชมนั้นจะต้องให้ความสนใจให้การติดตาม หากว่าคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดรูปกระดิ่งเอาไว้คุณผู้ชมนั้นจะไม่พลาดข่าวสารจากช่องTHA Internewsในทุกๆวันครับ